แน่นอนครับด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ พันหกร้อย คำสำหรับรีวิวแทรกเตอร์ Massey Ferguson แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจำหน่าย โดยไม่มีหัวข้อหรือชื่อช่อง Mk Auto Review ตามที่คุณระบุ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแทรกเตอร์ขนาดใหญ่สุดพรีเมียมจากค่าย Massey Ferguson นั่นคือรุ่น แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อรองรับการเกษตรเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ในยุคดิจิทัล แทรกเตอร์คันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความอัจฉริยะและความประหยัดในเวลาเดียวกัน และถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดในกลุ่ม สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Massey Ferguson แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส ปี สองพันยี่สิบหก ยังคง ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ไว้อย่างชัดเจนด้วยตัวถังสีแดงเข้มแบบเมทัลลิกตัดกับเส้นสายสีเงินและดำที่เพิ่มความดุดันและล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ไฟหน้าแบบเลดทรงทันสมัยถูกติดตั้งมาให้ใหม่ พร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในพื้นที่มืด และยังทำหน้าที่เพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางคืน ฝากระโปรงหน้าถูกดีไซน์ให้เปิดปิดง่ายด้วยระบบไฮดรอลิกเพื่อให้เข้าถึงห้องเครื่องได้สะดวก การระบายอากาศผ่านช่องลมที่ดีไซน์ใหม่มีประสิทธิภาพในการลดอุณหภูมิภายในห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น ตัวโครงสร้างแชสซีเป็นเหล็กกล้าแบบโมโนโกกทนทานสูงรองรับการใช้งานหนักได้โดยไม่มีปัญหาเรื่องโคลงเคลงหรือเสียรูปแม้ในสภาพพื้นดินที่ยากลำบาก ล้อหน้าและหลังของรุ่นนี้ใช้ล้อขนาดใหญ่พิเศษสำหรับล้อหน้าขนาดเศษ หกร้อยส่วนเจ็ดสิบ อาร์ สามสิบ และล้อหลังขนาดเศษ เจ็ดร้อยสิบส่วนเจ็ดสิบ อาร์ สี่สิบสอง ยางแบบเรเดียลถูกเลือกใช้เพื่อช่วยในการยึดเกาะ ลดแรงสั่นสะเทือนและรองรับน้ำหนักของเครื่องได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพพื้นที่ เมื่อขึ้นมาบนห้องโดยสารจะสัมผัสได้ทันทีถึงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ถูกยกระดับจนไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะนั่งคนขับเป็นแบบ Exclusive Pro พร้อมระบบการสั่นสะเทือนอัตโนมัติ รองรับสรีระพร้อมฮีเตอร์และระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone สำหรับสภาพอากาศร้อนจัดหรือเย็นจัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับระดับได้ สี่ ทิศทางมาพร้อมปุ่มควบคุมการตั้งค่าต่างๆ ทั้งระบบเกียร์อัตราเร่ง พี ที โอ และแม้แต่การตั้งค่าระบบ จี พี เอส Guidance ก็สามารถสั่งงานผ่านพวงมาลัยได้โดยตรง แผงคอนโซลหน้าจอหลักเป็นแบบ Smart Command Center พร้อมจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วให้ข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งรอบเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันแรงดันไฮดรอลิกและการควบคุมอุปกรณ์พ่วงแบบ ไอ เอส โอ บี ยู เอส แทรกเตอร์รุ่นนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางพร้อมบลูทูธรองรับการเชื่อมต่อมือถือเพื่อฟังเพลงหรือรับสายระหว่างทำงานได้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี หอไลจุดรวมถึงปลั๊ก สิบสอง วี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ภาคสนามได้ทันที ขุมพลังของ Massey Ferguson แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ เอ จี ซี โอ Power แปดจุดสี่ ลิตร หก สูบเทอร์โบดีเซลที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบจ่ายน้ำมันแบบ Common Rail พร้อมเทคโนโลยี เอส ซี อาร์ และ ด็อกลดมลพิษตามมาตรฐาน Tier ห้า ของยุโรปพร้อมถัง AdBlue แยกต่างหากช่วยลดไอเสียและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังของแทรกเตอร์คันนี้คือ Dyna-VT ซี วี ที ซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่อง ช่วยให้การควบคุมรอบและความเร็วล้อสัมพันธ์กันตลอดเวลา เพิ่มความนุ่มนวลในการทำงานและประหยัดน้ำมันอย่างมากเมื่อเทียบกับระบบเกียร์ธรรมดา ระบบนี้ยังรองรับการควบคุมแบบอัตโนมัติผ่านออโต้ไดรฟ์ที่สามารถปรับอัตราทดตามลักษณะงานได้อย่างชาญฉลาด ระบบ พี ที โอ หรือ Power Take Off มีมาให้ทั้งแบบ ห้าร้อยสี่สิบ อี เศษ หนึ่งพัน ส่วน หนึ่งพัน อี รอบต่อนาทีสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงขนาดใหญ่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เช่นโรตารี่ขนาดยักษ์เครื่องพ่นเครื่องเกี่ยวเครื่องเกลี่ยและอื่นๆ ระบบ พี ที โอ ยังมีการควบคุมอัตโนมัติที่ทำงานตามแรงดันไฮดรอลิก ช่วยลดการสูญเสียพลังงานและประหยัดเชื้อเพลิง ด้านระบบไฮดรอลิกถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้ ด้วยระบบ Closed Center Load Sensing ซี ซี แอล เอส ให้แรงดันสูงสุด สองร้อยห้า ลิตรต่อนาที และวาล์วไฮดรอลิกเสริมสูงสุด หก ชุดรองรับการควบคุมอุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำ ระบบ สาม Point Hitch ด้านหลังมีแรงยกสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม ทำให้สามารถยกอุปกรณ์การเกษตรที่มีน้ำหนักมากได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบเบรกเป็นแบบไฮดรอลิก wet disc brake ให้ความมั่นใจในการหยุดรถได้แม้ในขณะลากอุปกรณ์น้ำหนักมาก หรือในสภาพลาดชัน ระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบไฮดรอลิกพร้อมเซ็นเซอร์ Smart Steer ควบคุมทิศทางแม่นยำและตอบสนองไว สามารถเปิดวงเลี้ยวแคบได้แม้ตัวรถมีขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Auto Guide ที เอ็ม Guidance และ Fieldstar ห้า Precision Farming Suite ซึ่งช่วยให้สามารถวางแผนการทำงานในแปลงได้อย่างแม่นยำ มีระบบควบคุมตำแหน่งผ่านดาวเทียม ช่วยลดการซ้อนทับของงานไถหว่านเก็บเกี่ยว และประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อรอบงาน ระบบช่วงล่างของแทรกเตอร์คันนี้เป็นแบบ Active Mechanical Suspension ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่ห้องโดยสารขณะวิ่งบนพื้นขรุขระ พร้อมกับระบบตรวจสอบแรงกดในล้อหลังแบบอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียแรงฉุดในการทำงาน ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่จุได้ถึง หกร้อยสามสิบ ลิตรพร้อมถัง AdBlue ขนาด หกสิบ ลิตรทำให้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องตลอดวันโดยไม่ต้องหยุดเติม มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนน้ำมันแบบเรียลไทม์บนหน้าจอกลางช่วยลดความเสี่ยงจากน้ำมันหมดโดยไม่รู้ตัว ในเรื่องขององค์การดูแลรักษา Massey Ferguson แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้เน้นความสะดวกเป็นพิเศษ จุดตรวจเช็คประจำวันเช่นน้ำมันเครื่องกรองอากาศแบตเตอรี่และน้ำหล่อเย็นถูกวางตำแหน่งไว้ด้านหน้าและข้างห้องเครื่องให้เข้าถึงได้ง่าย โดยไม่ต้องถอดชิ้นส่วนมากมายมีระบบแจ้งเตือนระยะเช็คบำรุงอัตโนมัติผ่านหน้าจอหลัก เพื่อให้การบำรุงรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่องและป้องกันความเสียหายล่วงหน้า ราคาจำหน่ายของ Massey Ferguson แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส ปี สองพันยี่สิบหก นั้นจะขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศ แต่โดยประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสี่จุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสามารถปรับแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นระบบนำทางดาวเทียมพ่วงโรตารี่ขนาดใหญ่หรือกล้องมองหลังทำให้ราคาสูงขึ้นตามฟีเจอร์ โดยสรุปแล้ว Massey Ferguson แปดเจ็ดสามเจ็ด เอส ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนของแทรกเตอร์ระดับ high-end ที่ออกแบบมาเพื่อการเกษตรยุคใหม่ เน้นทั้งสมรรถนะความแม่นยำเทคโนโลยีและความสะดวกสบายของผู้ใช้งานถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการเกษตรรายใหญ่ หรือองค์กรที่ต้องการแทรกเตอร์ที่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทั้งวันโดยไม่มีสะดุด หากคุณต้องการแปลสคริปต์นี้เป็นภาษาอังกฤษ หรือสร้างเป็นเสียงพากย์อัตโนมัติ Voice over ก็แจ้งได้เลยครับผมสามารถจัดทำให้คุณได้ต่อทันที